ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวแหลมสิพาพี่น้องครับมาติดตามกับเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมกับลาวพัฒนาเลขที่ออก สองแปดหนึ่งหนึ่งสี่แปด ครับพี่น้องเลขล่าง เลขล่างออกหนึ่งหนึ่งสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคมาเนาะครับเนาะบ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับมาติดตามเนาะพี่น้องกับสำนักแรกกันเลยครับ ครับผมกับลาวพัฒนาครับผม กับลาวพัฒนาของเซียนคนริมทางนะครับเนาะครับท่านอาจารย์เซียนคนริมทางอาจารย์ไหมาครับผมเลขที่ออกเนาะพี่น้องเนาะออกสี่แปดครับผมอาจารย์ไหมาแปดสี่ครับพี่น้องให้ล่างแต่ว่าขึ้นบนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องที่ ซื้อบนล่างเอาไว้กะครับคือที่โชคหมานกันครับผมครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะสำหรับล่างของอาจารย์กะหลุดไปเลยครับพี่น้องพี่น้องครับสำหรับเลขที่ออกเป๋าเนาะพี่น้องหรือว่าออกครับผมหนึ่งหนึ่งครับตามเลขล่างที่ออกมาเนาะพี่น้องครับหลายสำนักครับเพิ่นจะ ครับย่อมในตัวเลขที่มันเป็นเลขเป่าครับผมครับเพราะว่าเลขเป่านี้ในการคำนวณนี่จะครับ การที่จับคู่เลขเป่านี่เป็นเรื่องยากอยู่ครับพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งสำนักที่สองเลยครับ ครับสำหรับสำนักของเซียนหนองคายเนาะครับเนาะครับก็ดีใจนำท่านอาจารย์เนาะครับเนาะอาจารย์เซียนคนหนองคายครับผมเลขอาจารย์เข้าตรงๆเลยครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขที่ออกเนาะพี่น้องเนาะครับ เลขออกสี่แปดครับพี่น้องเลขบนออกสี่แปดครับอาจารย์ให้มาเป็นบนล่างนะครับพี่น้อง ครับสี่แปดตรงๆเลยครับ ก็ดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะที่โชคหมานครับผม ครับเพราะว่าเลขอาจารย์ให้มาเป็นบนเป็นล่างครับผมครับก็คือร่วมกันเลยอยู่ในนี้เนาะพี่น้องครับผมสำหรับบนกะเข่าเต็มๆครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของท่านอาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะครับก็ขอแสดงความดีใจนำครับผม ครับเมื่อเบื้องสำนักต่อไปครับผม ครับกับปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะครับปู่เพิ่นกะครับเก่งมากถือว่าครับบ่ธรรมดาครับผมเลขวิ่งของปู่เขาเต็มๆเลยครับพี่น้องหนึ่งของปูเนี่ยครับถ้าผู้ใดวิ่งมือนี้ครับผมเขาทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับเพราะว่าครับเลขบนนะครับออก หนึ่งสี่แปดครับพี่น้องครับวิ่งบนก็ได้ครับล่างออกหนึ่งหนึ่งครับพี่น้องครับสามเด้งครับพี่น้องครับผมสำหรับเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ครับปูจับคู่ให้ตรงมากครับแต่ว่าปูให้มาเป็นเลขล่างแต่ว่ามันก็มาขึ้นบนครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้องนะครับเนาะท่านใดบนล่างเอาไว้ก็สิโชคหมานกันอยู่ ครับ กะมาติดตามเบิ่งสำนักต่อไปนะครับเนาะครับ สำหรับปู่โคราชในงวดนี้เนาะพี่น้องครับ ปู่กะหลุดไปครับพี่น้องเพราะว่าครับ ห้าแปดครับพี่น้อง เกินไปแต้มหนึ่งครับผมบ่เป็นหยังครับผมถือว่า มาหาสำนักครับผ่านอยู่สามสำนักเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับพ่อแต้มครับงวดนี้ครับ พ่อแต้มกะเต็มที่ครับพี่น้องแต่ว่ากะหลุดไปครับผมครับเพราะว่า หลักสิบกะมาที่ครับผม เก้าศูนย์หนึ่งนะครับเนาะครับหลักหน่วยนี่ห้าหกเจ็ดครับพี่น้องซึ่ง การจับคู่นี่ก็ถืกยากครับผมครับแต่ถ้าเอามาถูกหลักนี่ก็ครับมันจะเยอะตัวเลขจะหลายกว่านี้แต่ว่าถามว่าโอกาสพลาดจะบ่มีเลยครับพี่น้องแต่เลขมันหลายเฮาก็สิซื้อยากขึ้นอีกครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมครับบ่าวแหลมกะครับ ได้เอาตัวเลขแนวทางนะครับเนาะมาให้พี่น้องครับได้รับชมกันเบิ่งครับ หลายสำนักครับที่มีหลุดมีเข้าครับตัวเลขส่วนใหญ่ที่นำมาเสนอให้พี่น้องครับได้เป็นตัวเลขแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาครับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับส่วนใหญ่จะเป็นเลขคำนวณครับพี่น้องครับเพราะว่าเลขคำนวณนี่จะบ่คือเลขที่ฝันเอาครับเลขฝันนี่จะมีหลุดมีเข้าครับแต่ว่าเลขคำนวณนี่ถ้าเอากันเต็มๆเลยมาเป็นชุดใหญ่ของเพิ่นนี่ก็ มันเข้าทุกงวดครับพี่น้อง ครับเพราะว่าเลขติดบนล่างเนี่ยครับมันจะมาครบทุกตัวเลยครับหลายสำนักครับเลขจะครบทุกตัวแต่ที่เพิ่นมาตัดออกให้เหลือแค่ อ่าหลักสิบมาสามตัวหลักหน่วยเอามาสามตัว ครับเพิ่นสิเฮ็ดหลายสูตรครับพี่น้องเวลาคำนวณ หลายๆสูตรครับตัวเลขที่ชนกันมากที่สุดเพิ่นจะเลือกเอาตัวนั้นครับ เอามาครับ ยกตัวอย่างนะครับเนาะครับสมมุติว่าครับเหมือนของ ของพ่อแต้มนี่ครับ ครับเลขพ่อแต้มนะครับเนาะจังครับผมเก้าครับพี่น้องเวลาที่เพิ่นได้เฮ็ดเลขเพิ่นได้หลัก เก้านี่ หลักสิบครับพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหลายๆสูตรครับที่ชนกันกับเลขเก้าครับอย่างต่ำก็ประมาณห้าสูตรเนาะพี่น้องเนาะครับ เพิ่นสิเลือกเอาครับมันชนหลายครับเลือกตัวนั้นครับผมศูนย์จังซี่พี่น้องครับมันชนเยอะก็เลือกศูนย์ครับผม เวลาสูตรสี่ ห้า หกสูตรเวลาที่คำนวณออกมาแล้วหนึ่งชนเยอะเอาหนึ่งครับพี่น้องดังนั้นถ้าสมมุติว่าคิดสูตรเต็มๆแล้วนี่ครับหนึ่ง หนึ่งนี่จับได้เลยพี่น้องครับเต็มเต็มเลยพี่น้องแต่ว่าครับเวลาที่เพิ่นคำนวณมาแล้ว ตัวเลขมันจะเยอะครับวิธีตัดตัวเลขให้น้อยลงครับจะต้องคำนวณจากสูตรแล้วก็เอามา หักล้างกันออกเนาะครับเนาะสำหรับครับตัวที่ถูกบางครั้งก็ถูกหักล้างออกไปคือกันเพราะว่าสูตรบางสูตรครับจำเป็นต้องตัดออกเพราะว่าตัวเลขบ่ไปชนกันเลยครับพี่น้องครับการที่สิเอาเลขมาลงให้พี่น้องครับเลือกซื้อเลือกหา ถ้า เพียงสูตรเดียวสองสูตรนี่จะจะบ่เอามาลงครับพี่น้อง เพราะว่าความแม่นยำหรือความแน่นอนจะน้อยครับ สังเกตเบิ่งว่าครับเลขส่วนใหญ่ทุกๆงวดนะครับถ้าสิถามครูบาอาจารย์จริงๆแล้วครับมันบ่หลุดครับพี่น้อง เวลาที่ตัวเลขออกมาแล้วจั่งซี้นะครับ เวลาเรากลับย้อนกลับขึ้นไปเบิ่งสูตรเราจะรู้เลยว่าครับตัวเลขของเพิ่นน่ะเข้าครับพี่น้องครับ จังจังหนึ่งๆจังซี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นครับก่อนที่สิครับนำเสนอครับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับของงวดถัดไปเนาะครับเนาะคืองวดที่จะมาถึงครับบ่าวแหลมสิไปเบิ่งสูตรครับผมแล้วก็เบิ่งตัวที่มันชนกันครับกับพ่อแต้มเนาะครับเนาะว่ามันมีตัวใดแน่ที่ชนกันชนเยอะขนาดใดครับในการเลือกบางครั้งครับหลายๆงวดที่ออกมาเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นก็ฮ้องโอยนำพี่นำน้องเพราะว่าครับการตัดสินใจเลือกตัวมาก็คือจั่งเลือกหลักสิบกับเลือกหลักหน่วยจั่งซี้แหละพี่น้องเลือกมาผิดนะครับพี่น้องครับชีวิตเปลี่ยนครับซึ่งบางครั้งในการตัดสินใจของเพิ่นก็ครับมันหมายถึงเนาะครับเนาะความเสียหายของพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับดังนั้นก็ครับ เพิ่นก็รู้สึกผิดเหมือนกับที่เราแบบว่าได้ยินครับในทุกคลิปที่ครับพ่อแต้มเพิ่นได้ปล่อยออกไปเนาะครับเนาะทุกครั้งที่หวยบ่ถูกครับเพิ่นก็สิขอโทษเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนเพราะเจตนาของอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับ เพิ่นต้องการให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับ มีรายได้กันครับผมจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับผม บ่แล้วว่าใช้เวลามาครับเติบหนึ่งแล้วครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องครับ คือมื้ออื่นก็สิเริ่มครับผม หาเลขลาวพัฒนาครับมาลงให้พี่น้องครับได้รับชมรับฟังกันอีกครับในงวดถัดมาครับเพราะว่าเลขลาวนี่ครับสามมื้อออกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะครับก็ขอยุติเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม